สวัสดีครับ ผมนายอนิรุทธ พลสุวรรณเลขที่ สามสิบสาม แผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล วันนี้ครับผมจะมาสอนลง Windows สิบ Pro ขั้นแรกนะครับ
อ่านี่นะครับ Enter Restart Region
เสียบแฟลชไดรฟ์ครับเสียบแฟลชไดรฟ์ แล้วเปิดเครื่องโดยที่การกดเอฟ
ไป แต่ว่า
สิบสอง รัวๆ
อะไร
หลังจากนั้นมันจะขึ้นหน้านี้ครับ
ว่าไม่รู้เหมือนกัน
ให้เราเลือกไปที่
ครับผมสัญชาติ
ยู เอส บี เอส Pi
นะครับ สัญชาติไทยนี่ไทยแลนด์มันจะเลือกให้เลยนะครับ
กดไปเลยครับ
อัตโนมัติหรือถ้าไม่เลือกก็เลือกมาหมดนี้นะครับ หาไทยแลนด์ให้เจอ แล้วก็ yes ไปครับ
หลังจากนั้นครับรอครับ ไม่ ต้องรีบครับแล้วแต่ความเร็วของเครื่อง
just moment รอสักครู่นะครับผม นี่ครับ คีย์บอร์ด
ใจเย็นๆไว้ครับ มาแล้วมาแล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
ภาษาแรกเลยให้เลือก
นี่
ยู เอส แล้วก็
อ่าฮะ เมื่อขึ้น หน้านี้ครับ
add layout ไปนะครับผมเพิ่มภาษาก็คือ
อันแรกครับมันจะเขียน English เราเอา English ไปเลย
ภาษาหนึ่งภาษาไทย
ส่วนช่องที่สอง
เลือกลงมาเรื่อยๆกด S
ผมจะตั้งเป็นภาษาไทยนะครับ ก็
เอ้ย
Thailand เลื่อนหาเลยครับ
หา Thailand ครับ
S S T
นี่ Thailand นะครับผม next ไปครับ
อ่าเจออย่างนะ Thailand อยู่ไหนเนาะ
นี่ครับจะมีให้เลือกนะครับสี่ภาษาให้มาเลือกไทยเกตมณีแล้วก็ add layout ไป
นี่ครับ เจอแล้ว Thailand ติ๊กไป อันสุดท้าย เลือกต้องเลือกเป็นของ ยู เอส ครับ แล้วกด next
นี่ครับ Restart you a new network
แล้วก็กดไปเลยครับ install now
เราถอดเน็ตไปแล้ว ถอดสายแลนแล้วก็ปิดเน็ตไปแล้วให้ให้กด I don't have internet ครับผม
หลังจากนั้นครับ
แล้วก็นี่ครับ
กด I don't have ครับ
Continue with limited setup ไปเลย
นี่ครับ แล้วมันจะมีพวก Windows ที่เราต้องการ แต่วันนี้ผมจะสอนลง Windows
ซ้ายล่างนะครับผมซ้ายล่างยาวๆเลย
สิบ Pro
สองตัวเมื่อกี้
เราก็เลือกเลย สิบ Pro
รอสักครู่ครับ
เราสักครู่ว่าพอได้เรียบร้อย กดยืนยันยอมรับของมันลงไป แล้วก็เลือกอันที่สองนะครับ อย่าเลือกอันแรกไม่ดี หลังจากนั้นเราต้องลงพื้นที่ในไดร์แต่ละไดร์นะครับ อันนี้มันเป็นไดร์เก่า ผมลบทิ้งหมดเลยแล้วกัน จะได้ง่ายๆนะครับ เมื่อเราเลือกไดร์แล้ว เราจะทราบค่าเลขได้ไง เราจะเอาจำนวนที่เราต้องต้องการครับ แล้วคูณด้วย หนึ่งพันยี่สิบสี่ เหมือนผมต้องการพื้นที่ สองร้อย ครับ
หายไปเลย
คูณไปเลย หนึ่งพันยี่สิบสี่
ระหว่างที่พูด
มันจะได้เลข สองแสนสี่พันแปดร้อย เราก็เอาเลขนี้เขียนเลยครับ
just moment แปลว่ารอสักครู่นะ
สองแสนนะครับ แปดร้อย
เครื่องกำลังบูต
เขียนไป
นะครับ
แล้วกด new
รอไม่นานไม่นาน
แล้วมันจะแยกให้เรา นี่ ได้มาแล้วครับสองร้อยจิก
แต่ปกติผมรอเป็นชั่วโมงนะครับผม ไม่นานนะครับ
ที่เหลือผมจะทำแค่สองไดครับ ที่เหลือผมจะเอาเป็นอีกไดเดียว ทำแค่สองไดพอ แล้วกด next แล้วก็รอเวลาครับ เมื่อครบหนึ่งร้อย เดี๋ยวมาดูกันอีกที ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงความจริงแล้วครับ เมื่อถึงหนึ่งร้อยนะครับ เมื่อจอดำ
มุกนะครับ
อย่าลืมครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด ดึงแฟลชไดรฟ์ออกครับอย่าดึงโต๊ะข้างๆนะครับ
ต่อไปครับ
เดี๋ยวเขาดาว
อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเพราะมันไม่มีให้เปลี่ยน มานี้ครับ มันจะคอมเมนต์เป็นอเมริกา
โอเคไกลแล้วครับ
เลื่อนลงมาเป็นไทยแลนด์
ไกลแล้วครับ เก็บตัวครับ ต้องให้ไวนะครับ
นี่
ช้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวเพื่อนขโมย หยอกหยอก
แล้วก็ตรงนี้
เก็บครับเก็บตัวครับ
สงสัยทำไม
เก็บตัวครับ
ตรงนี้สงสัยทำไมไม่มีไอคอน My Computer อะไรต่างๆ ให้มานี่ครับ คลิกขวา Personalize
ไกลแล้วครับ อีกนิดนึง
ลากถูกไป นี่ ให้เลื่อนลงมาครับ ซ้ายครับ จะมีมุมเมนูให้เลือกให้เลือกธีม เลื่อนลงมา มันจะมีคำว่า
จอดดำแล้วครับ ดึงมา
ถอดไอคอน setting นี
เซอร์ไพรส์ หลังจากนี้ครับ
่
รอครับ
มาตรงนี้ครับ ทำไงครับ ติ๊กเจษฎาพรทั้งหมดครับผม
เมื่อโหลดเสร็จ เรียบร้อย มันจะขึ้นหน้านี้ให้ เราให้เราเลือกเลยครับ Thailand ชึบ ต่อไปครับ กด ยู เอส เลยครับ อันนี้ผมติ๊กไว้แล้ว ยู เอส กด ตรงนี้ครับ แล้วเราเลือกภาษาไทย หลังจากนั้นครับ
เหลือง
ให้เราเลือก ยูเอส
คำว่า disable ครับ
ครับกด yes แล้วกด
ไป นี่ตรงนี้มันจะขึ้นหน้าจอเทาๆตรงนี้ครับผม
add layout ครับ มันจะขึ้นให้ ให้เราเลือกหาครับ
แต่นี่คือ
ไทย
อินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว
เข็มมันนี่ ไม่ชื่อเหมือน
ถ้าปลอดภัยกว่านั้นก็ถอดสายแลนก่อนทำรายการนะครับผม
ขนมเลย
นี่ครับ ต่อไป
อยู่ไหนวะ
Security ก็คือประเภทไวรัส ที่เข้ามาแล้วก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ ให้เลือกคำว่า Virus and Threat Protection นะครับผม
นี่ครับ
ให้เราเลือกคำว่า Manage Setting
กด กดต่อไปครับ next
ตรงนี้ครับ มันจะขึ้นสีฟ้า
นี่ครับ ไทยเขมณี
ให้เราคลิกไป ก็คือ
กด